สวัสดีจ้า มื้อนี้มากินข้าวนำกันจ้ะ วันอาทิตย์จ้ะ สวัสดีวันอาทิตย์เด้อนี่ได้ตำแตงหน่อยนึงกินผู้เดียวจ้ะ ตำง่ายๆ อืม อร่อย พริกสองเม็ดคือเผ็ดอะ <coughs> อ่ะ พริกสองเม็ดคือ ทอดไก่ ทอดปีกไก่ โอ้ย ชิมคำแรกก็เข้าไปในคอนะ โอ้ยเป็นได้แคบหมู ยี่ห้อนี่ มันแข็งมากหมูเจ้า จะเซาซื้อแล้วล่ะ ไปซื้อมาแม่งอย่างบอกมันลดราคา ก็เลยซื้อมาสองห่ออ๋อแข็งคักเนี่ย แข็งอะเจ็บฟัน โอ้จ้ะ มากินข้าวนำกัน จะบอกว่า ทอดไก่ เป็นของชอบมากเลยปีกไก่น่ะ เป็นส่วนที่ชอบที่สุดแล้วก็รองลงมากระตูด ชอบมาก ชิมก่อน อืม ใช้ได้เลย หมักแป๊บเดียว ขยำขยำแล้วก็ทอดเลยจ้ะ อืม อร่อยอยู่จ้ะ จะมาบอกว่าเราพูดถึงเรื่องไอ้นกนางนวลน่ะ ก็นี่หน้าร้อนนี่อันตราย วันนั้นเดินไปทั้งเทิงภูเขา เนี่ย มันมันข้างบนน่ะมันมีม้านั่งมีโต๊ะนั่งปิกนิกอยู่จ้ะมองอีกด้านนึงก็จะเป็นวิวเมือง ลองขึ้นไปเมื่อนั้นเอมันมีนก ก็เห็นคนนั่งอยู่ฝั่งนึงแหละก็เลยเดินอ้อมไปทั้งนี้ นก นกนางนวลตัวเมีย มันเฝ้าลูกอ่อนอยู่ ช่วงหน้าร้อนนกนางนวลนี่มันจะ มันจะออกลูกเนาะหวงมากจ้ะ มันบินโฉบลงมาจะจิก จะตีเฮาไหมจะจิกเฮา รู้แล้วล่ะว่ามันต้องมาฟักลูกอยู่หมองนี่ ก็เดินพยายามแบบเห็นมันมีตัวเดียวก็เลยบ่คิดว่าบ่น่ากลัวปานใดก็พยายามจะเดินไปอีก มันก็โฉบลงมาอีกมันก็ร้องกากกากกากใส่ ร้องกากกากใส่นี่คือมันเอิ้นผัวมันมา ตอนแรกก็บ่รู้ดอก ไปไปมามา สักพักมาอีกตัวนึงผัวมันมา ที่นี่สองตัวบินวนอยู่ทั้งหัวจะมาตีจะมาจิกหัว โอ้ยข่อยบ่ พยายามไล่ก็จังใดบ่ไหวถอย ก็เลยบ่ได้เห็นวิวเมืองจำ เอจะไปดูมองไว้ดูเวลา เดือน สิงหากันยานะจ๊ะ แสงเหนือมันสิมาเนาะ กดไลค์กดแชร์กดตามกด Subscribe ให้แหน่ด้วยจ้า อยากจะได้ขยันทำคลิปนะ ช่วงนี้ตกงาน ก็พอจะมีเวลา หลังจากเดินอ้อมบ้านหลายรอบแล้ว ก็เลยเอาอัดจักหน่อย ทำกับข้าวกิน ขอบคุณ เด้อ ที่ติดตามรับชม ก็ไม่รู้เมื่อไรจะผ่านกฎหรอก คนติดตามแค่ร้อย อยากให้ถึงพันไวๆ เหมือนกัน จะถึงได้ไงเนาะ เป็นคนขี้ขลาดทำคลิป แต่ยังไงก็จะพยายามจ้ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข อุ้ย ขอโทษจ้ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะจ้า รักษาเนื้อรักษาตัว ให้ปลอดจากโรคภัยนะจ้า แฮปปี้แฮปปี้เด้อ สวัสดีวันอาทิตย์เด้อจ้ะ บ๊ายบาย